กรี๊ดลั่น นนกุลโชว์ภาพลับกับแอฟเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนลั่นพี่คงจำไม่ได้ค่ะ แฟนๆ ทั้งฮือฮาทั้งฟินไปตามๆกันกับภาพอวยพรวันเกิดอายุ สี่สิบสี่ ปีของสาวแอฟทักษอร หวานใจอย่างหนุ่มนนกุลชานนท์ได้ออกมาโพสต์ภาพลงใน ไอ จี ค่ะ กับเผยภาพลับสุด exclusive ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ย้อนไปสมัยยังเป็นเด็กมัธยม นนกุลเคยถ่ายรูปกับแอฟมานานแล้วและบอกว่าพี่คงจำไม่ได้กับแคปชั่นว่าเราเคยถ่ายรูปด้วยกันนะครับเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว แต่พี่คงจำไม่ได้ ไม่แปลก ขอบคุณสำหรับรูปค่ะ ซึ่งทำเอาแฟนๆนั้นกดไลค์กันรัวๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าทั้งฮาทั้งน่ารักจริงๆค่ะ